วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับอัปเดต patch 4.1 นะครับว่ามีอะไรบ้างก็มีในส่วนของเนื้อเรื่องตัวละครอีเวนต์แล้วก็ครบรอบ3ปีมีอะไรบ้างนะครับก็ใครอยากจะดูแค่เฉพาะช่วงไหนก็ไปตรงนั้นเลยในนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ leak เลยใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ part ไหนก็ตามและข้อมูลทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่รู้แค่จากใน Live Official เท่านั้นถ้าใครรู้อะไรมากกว่านี้ใครที่ดู leak มารบกวนอย่าคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะครับเพราะว่าช่องผมไม่คุยเรื่อง leak นะครับส่วนข้อมูลตัวละครถ้าใครหวังเชิงลึกที่คลิปนี้ไม่มีคุณสามารถกดออกไปได้เลยครับเพราะว่ารู้แค่เท่าที่ Official บอกไม่ได้ลึกอะไรเลย
ให้เสียงภาษาไทยโดยหอกหัก gaming ป้อมปราการเมโลพีสดูเหมือนเป็นคุกก็จริงแต่เนื้อแท้เป็นสถานที่รวบรวมผู้ถูกเนรเทศฉันจะตั้งข้อหาปลอมให้กับพวกคุณจากนั้นก็ขอให้พวกคุณแอบตรวจสอบจากภายใน
พูดง่ายๆไล่ไปอยู่คุก
สายข่าวของพวกเรารวมถึงคนที่แทรกซึมไว้ในหมู่ผู้คุมต่างก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
เผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปแบบนี้ไม่น่าเชื่อถือหรอกนะเมโลตีนทุกตอนเชื่อถือไม่ได้ Neuvillette ก็เหมือนกัน
มันได้จริงๆเหรอวะยิ่งกูพากกูยิ่งรู้สึก ลิสลี่ลินเนตกับเฟมิเน่อยู่ไหน เนื่องจากกำจัดเลือดเนื้อกับเนื้อที่หลงเหลือจากเหยื่อไม่ได้พวกเขาเลยคิดหาสารพัดวิธีมาแปรรูปของพวกนั้นแล้วก็เก็บเอาไว้ในป้อมปราการเมโลพีสตลอดไป
โฟคาเลอร์จนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างทำตัวว่างจนน่าตกใจเลยนะทำบ้างไหมงานอะทำบ้างไหมจะเป็นใครน่ะจะทำอะไรอย่าฆ่าเรานะขอร้องในสังคมมนุษย์เจ้าอาจจะได้เจอเรื่องสุขและเรื่องทุกข์มากมายแต่วันหนึ่งเจ้าจะยอมรับอดีตมากมายเหล่านี้ได้พอถึงตอนนั้นเจ้าจะมีสิทธิ์กลายเป็นตัวแทนประวัติศาสตร์ของฟอนเทนและพิพากษาทุกสิ่งอย่าง
เริ่มแรกมาเราก็ควรจะคุยเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับลิงอย่างเราก็คือกาชาครับกาชารอบนี้จะแบ่งเป็น2 phase phase แรกก็จะเป็นพี่ Neuvillette มากับน้องหูเต่าครับส่วน phase ที่2เนี่ยก็จะเป็นพี่ลิสลี่มากับน้องเวนตี้ครับซึ่งอาวุธก็น่าจะมาด้วยกันเลยก็จะเป็นอาวุธประจำตัว Neuvillette แล้วก็คงจะมาพร้อมกับ Staff of Homa ของหูเต่านั่นแหละส่วน phase 2เนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของลิสลี่มาพร้อมกับธนู Elegy แหละเขาคงไม่เอาฮาร์ปมาเป็นประจำตัวเวนตี้อีกนะเดี๋ยวเราจะคุยกันที่ Neuvillette ก่อนเลยแล้วค่อยไปคุยที่ตัวละครอื่นครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับพี่ Neuvillette ก็คือพี่แกเป็นผู้พิพากษาประจำเมืองฟอนเทนซึ่งจริงๆพวกคุณก็รู้อยู่แล้วแหละถ้าเล่นเนื้อเรื่องกันนะแต่คุณรู้หรือไม่เขามีงานอดิเรกและชีวิตของตัวเองเช่นเดียวกันงานอดิเรกของพี่แกก็คือการชิมน้ำอย่าคิดเลยแกชอบชิมน้ำนะครับก็เราเดากันว่าแกเป็นมังกรน้ำแกชอบกินน้ำก็ไม่น่าแปลกนะก็ได้ข่าวว่าเหมาน้ำแร่มาแทบจะทั่วโลกกันไปหมดแล้วก็ตามนั้นแหละครับงานอดิเรกส่วนในมุมเรื่องของความจมุจมิของพี่แกก็มีเหมือนกันครับแกชอบเผ่าเมลูซีนมากๆเมลูซีนก็คือเผ่าที่เป็นเหมือนน้องแมวน่ารักน่ารักที่อยู่ในเมืองนั่นแหละครับที่เอาไว้ช่วยจับคนร้ายนั่นแหละครับชอบถึงขนาดที่ว่าคนอื่นห้ามใช้สรรพนามเรียกเผ่าเมลูซีนแบบมัน อะไรอย่างเงี้ยห้ามเลยนะจะต้องเรียกให้เท่าเทียมกับมนุษย์ก็คือเรียกเป็นเธออะไรแบบเนี้ยแกมีความเป็นป๊าป๊าใครที่อยากได้พ่อเป็น Neuvillette ก็ผมว่าตอบโจทย์ส่วนใครอยากได้เป็นสามีเป็นผัว นั่นแหละก็เอาเป็นว่าพี่แกรักเด็กสำหรับ Neuvillette เนี่ยเขาพยายามจะขาย mechanic การชาร์จโจมตีเป็นหลักครับสิ่งที่ Official บอกเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบง่ายๆเลยก็คือพี่ Neuvillette นะครับเน้นอวยการใช้งานชาร์จโจมตีครับโดยลักษณะการชาร์จจะเป็นแบบที่คุณเห็นในจอตอนนี้เลยคือก็ชาร์จแล้วก็มีวงขึ้นมาแล้วเมื่อวงเต็มก็คาเมคาเมฮา ถ้าทำให้ความเท่พี่นิวลดลงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าคุณสามารถชาร์จให้มันเร็วขึ้นได้ครับวิธีการชาร์จให้เร็วขึ้นก็คือมันจะมีการ drop ตัว droplet ออกมาอันนี้คุณสามารถเก็บจริงๆคุณไม่ต้องเก็บคุณแค่กดชาร์จเดี๋ยวมันดูด auto เข้ามาเลยจากที่เขาพูดนะจากที่พยายามซูมโดยใช้ลูกตาบวกกับแว่นเข้าไปแล้วเห็นได้ว่ากดชาร์จตีทีหนึ่งใช้3ลูกครับและก็เหมือนว่าการใช้งาน skill เนี่ยจะ drop 3ลูกการใช้งานท่าไม้ตายเนี่ยจะ drop 6ลูกครับเมื่อทำให้คุณไม่จำเป็นต้องชาร์จโจมตีแล้วมีการไล่วงก่อนที่จะปล่อยพลังคลื่นเต่าฉะนั้น skill ก็ได้จะกดเพื่อให้สามารถปล่อยพลังคลื่นเต่าได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียระยะเวลาไล่ส่วนท่าไม้ตายก็น่าจะ same same แบบเดียวกันครับส่วนเรื่องตัวคูณ damage เกมก็ไม่ได้บอกไว้ใช้ ATK หรือใช้ HP ก็ไม่ได้บอกไว้แต่ที่แน่ๆจะมี mechanic ในการลดเลือดของตัวเองครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถไปใส่ artifact ใหม่ชิ้นนี้ได้ที่ทำให้การโจมตีปกติการชาร์จโจมตีของเราได้โบนัสความเสียหายแล้วก็ถ้าเลือดเราลดเราจะมีการบวก critical rate ขึ้นมานั่นเองครับแต่ว่าไม่ใช่เสียเลือดอย่างเดียวพี่นิวสามารถฮิวตัวเองได้จากการที่ droplet เข้าตัวไปจากที่คุยกันเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับแล้วก็จะมี mechanic เพิ่มเติมที่บอกไว้ก็คือเวลาที่เราทำการชาร์จโจมตีเนี่ยถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์เลือดสูงถึงระดับหนึ่งมันจะมีการได้ความเสียหายที่แรงขึ้นแต่ว่าจะแรงขึ้นยังไงคิดในรูปแบบไหนแจกเป็นอะไรก็ไม่ได้บอกอีกเหมือนกันครับสรุปง่ายๆคือเราเปิดพี่ Neuvillette มาเพื่อคาเมคาเมฮ่าตอนนี้รู้แค่นี้จริงๆขอโทษนะ ICD ก็ไม่รู้ cooldown ก็ไม่รู้ cost ในการจ่าย ulti ก็ไม่รู้ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอตัวมันออกก่อนละกันครับไม่รู้มี mechanic อะไรเพิ่มเติมอีกแต่ด้วยความที่เขาเขียนว่าเป็นการชาร์จโจมตีเป็นหลักเนี่ยเราก็คงจะอดเห็นรวมพลังมวลหมู่น้ำเช่น Neuvillette แล้วก็มีดาบน้ำชิงชิวกับลูกเต๋าเย่หลานออกมาคงไม่มีภาพนี้ให้เห็นครับสำหรับตัวละครตัวที่2นะครับก็คือพี่ลิสลี่นะครับส่วนใครจะออกเสียงยังไงก็ไปออกเสียงตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าจากที่ผมดูการสอน pronunciation มาเนี่ยเขาอ่านว่าลิสลี่ฉะนั้นผมอ่านว่าลิสลี่แล้วกันถ้าผิดไม่ถูกใจใครอะไรยังไงก็ขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะครับฉะนั้นผมเรียกลิสลี่นะครับส่วนสำหรับพี่ลิสลี่ของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยแกเป็นถึงท่านยุคหรือดยุคเลยนะครับและถึงแม้ว่าจะดูเป็นวัยรุ่นแต่จริงๆแล้วพี่แกเจนโลกมากส่วนวิธีการดูแลคนคุกแกก็ดูแลได้เหมาะสมมากๆนะครับก็คือกำปั้นครับแกใช้กำปั้นดีแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าคนคุกหลายๆคนที่อยู่ในคุกเนี่ย ไม่อยากจะออกจากคุกกันเลยทีเดียวหลังจากที่พ้นโทษแล้วน่าจะดูแลกันดีมากซะเหลือเกินในฉันพี่น้องส่วนถ้าใครงงว่าทำไมพี่แกถึงใช้หมัดมวยเป็นหลักก็จริงๆแล้วพี่แกเคยเป็นนักมวยใต้ดินมาก่อนมันย้อนแย้งไหมเป็นหนึ่งท่านดยุกแต่เคยเป็นนักมวยใต้ดินเอาเป็นว่าเท่แล้วกันสำหรับพี่ลิสลี่เนี่ยก็เป็นสื่อเวทเหมือนกับ Neuvillette เลยครับแต่ว่าจะเป็นธาตุน้ำแข็งซึ่งพี่ลิสลี่เนี่ยก็เป็นสื่อเวทที่ใช้กำลังเป็นหลักครับมีสื่อเวทก็จริงแต่มือกับเท้าล้วนไม่เห็นจะมีการไล่เวทแต่อย่างใดขนาดท่าไม้ตายยังระเบิดแขนตัวเองตู้มเป็นโกโก้คลันช์เอาเป็นว่าพี่เขาน่าจะเป็นคนที่แข็งแรงนะครับชอบใช้แรงน่าจะประมาณนั้น mechanic หลักๆที่เกมเขาบอกเรามาเนี่ยเขาจะพูดในเรื่องของการที่เราจะมีการใช้ skill แล้วทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยเป็นแบบ enhance ครับก็เหมือนกับเป็นการอัปเกรดการโจมตีปกติของเรานั่นแหละแต่คำว่าโจมตีปกติผมเข้าใจว่าเป็น normal attack talent นะครับแล้วก็เมื่อคุณตีไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีการติด buff ขึ้นมา buff จะทำให้คุณชาร์จโจมตีแล้วไม่เสีย stamina ครับหมายความว่าคุณมีหน้าที่ตีรัวๆพอมี buff สีแดงขึ้นที่ตัวแล้วกดชาร์จโจมตีมันจะโชริวเคนแบบที่คุณเห็นนั่นแหละครับคือมันอดไม่ได้จริงๆนะคนหนึ่งก็คาเมคาเมฮาอีกคนหนึ่งก็โชริวเคนขออนุญาตเก่งซึ่งก็จะไม่เสีย stamina ครับส่วนตัวคิดว่า mechanic นี้น่าจะทำให้เราเล่น reverse melt ได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วตัวละครอย่างสื่อเวทเนี่ยเวลาคุณทำการโจมตีปกติกับชาร์จโจมตีจะมีการแยก ICD กันและในเมื่อเขาบอกว่าคุณต้องตีจะมี buff สีแดงขึ้นแล้วการชาร์จโจมตีคุณมันจะแรงขึ้นแล้วก็จะมีการฮิวขึ้นมาด้วยนะจากที่เขาบอกแล้วก็ไม่เสีย stamina เลยคาดนะว่า hit นั้นน่าจะเป็น hit damage หลักของเรานั่นแหละครับซึ่งถ้ามันเป็นชาร์จโจมตีมันก็ควรจะคิด ICD แยกกับการโจมตีปกติอย่างตัวละครสื่อเวททั่วๆไปเพราะว่าเฮโซก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันครับฉะนั้นมันก็คงจะติด melt ได้เลยครับเพียงแต่ว่ามันเป็น reverse melt นะครับก็จะได้ตัวคูณเป็น 1.5 เท่าในกรณีที่คุณไม่ทำค่าความชำนาญธาตุนะแต่ว่าจะเล่นทีมอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอข้อมูลออกก่อนแล้วก็ได้ลองเล่นจริงๆแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องทีมกันอีกทีไม่ต้องห่วงครับ day one แน่นอนทั้งคู่ทีนี้เรื่องของการใช้งาน skill มันจะเป็นงาน buff ยังไงล่ะเราพูดให้เห็นภาพแบบเข้าใจง่ายๆก่อนละกันเนาะอย่างที่หนึ่งก็คือแบบหูเต่าครับแบบหูเต่าเนี่ยจะเป็นการบวก attack เข้าไปเลยครับอย่างหูเต่าจะเป็นการเอา HP บวกเป็น ATK ให้กับเราโดยการกดใช้งานก็จะเสียเลือดนั่นเองอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบกรณีโยอิมิยะครับอย่างกรณีโยอิมิยะเนี่ยก็จะมีการบวกตัวคูณการโจมตีปกติของเราแต่ทั้งสองแบบจะเป็นแบบไหนคุณไม่จำเป็นต้องสนใจครับโดยปกติแล้วต่อให้มันจะคิดยังไงก็ตาม damage ด้วยความที่อยู่ที่ normal attack talent ก็เลยจำเป็นที่จะต้องอัพ normal attack เป็นหลักนะครับไม่ใช่อัพ skill เป็นหลักคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นยกเว้นรอบนี้มาผิดโผส่วนเรื่อง Artifacts ก็คิดว่าคงจะใส่เซตเดียวกับพี่ Neuvillette นั่นแหละครับเพราะว่ามีการลดเลือดตัวเองด้วยแล้วก็สามารถฮิวตัวเองขึ้นมาได้โดยการกดชาร์จโจมตีเมื่อคุณได้ buff ผมจะเรียกว่าตัวแดงได้ไหมเนี่ยสัญลักษณ์แดงแล้วกันเอาเป็นว่าโชริวเคนแล้วได้เลือดคืนส่วนถ้าไม่ตายดูจากเอฟเฟกต์แล้วก็น่าจะแรงแหละเพราะว่ามันยิงมือตุ้มไปเลย ICD เป็นยังไงไม่รู้แต่ไม่น่าจะมี buff หรืออะไรให้กับเราเหมือนกรณี Neuvillette เพราะว่าไม่มีการพูดถึงเลยเอาเป็นว่าตัวนี้ เน้นต่อย แล้วก็เมื่อถึงเวลาคุณได้ buff ตราแดง คุณก็โชริวเคนจบครับ ทีนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับ quest ที่คุณจะได้เล่นบ้างนะครับสำหรับ quest ที่เราจะได้เล่นนะครับก็จะเป็น Archon Quest Chapter 4 ที่เป็น Act 3 กับ Act 4 ครับ Act 3 ก็คือมุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทรแล้วก็ Act 4 ก็จะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนคำพยากรณ์จะถือกำเนิด คงไม่ใช่คำพยากรณ์ที่ชาวเมืองฟอนเทนกลับคืนสู่น้ำนะมันจะเศร้ามากเลยนะเดี๋ยว recap ให้ก่อนเพื่อที่ไปเล่นเนื้อเรื่องแล้วจะได้ไม่งง ความเดินตอนที่แล้วก็คือตอนเรามาถึงเมืองฟอนเทนเนี่ยเราก็ได้ทำการช่วยเหลือ lyney แล้วก็นาเวียในการที่จะแก้ไขคดีที่เกิดขึ้นก็คือ lyney โดนคดีนั่นแหละครับผลสรุปไม่ต้องสนใจมากเอาไปว่าผัวเก่าของผมก็คือชายนั่นแหละครับติดคุกครับที่มันเศร้ามากๆก็คือชายเราก็พยายามจะขัดขืนนะฮะแต่ว่าพี่นูโดดพาทีเดียวชายลงไปกองเลยครับแล้วก็ไปคุกเลยมันซึมตรงที่ว่าโดนนูวิเลตโดดมาทีเดียวครับน่ากลัวซะเหลือเกินซึ่งจริงๆมัน peak นะเพราะว่าการตัดสินคดีครั้งนี้นูวิเลตกับประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมให้ผลการตัดสินที่ไม่เหมือนกันนูวิเลตมองว่าไม่ผิดแต่ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมมองว่าผิดครับก็เดี๋ยวไปเล่นเนื้อเรื่องก็คงจะได้รู้บ้างครับเพราะว่าในเนื้อเรื่อง 4.1 เนี้ยเราจะต้องเดินทางไปช่วยผัวเก่าของผมเข้ามาถึงจากที่เราเห็นเนี่ยก็คือผู้บริหาร The Knave หรืออเล็กชิโน่เนี่ยเขาเป็นชาวฟอนเทนอยู่แล้วนะครับก็จะมาพบกับเทพน้ำแล้วก็นูวิเลตนะครับเพื่อเจรจาทางการทูตแต่ว่าได้ข่าวว่าด่าเทพน้ำเป็นหนึ่งดอกว่าไม่เห็นจะทำอะไรเลยอันนี้ก็ผมว่าก็ต้องไปคุยกันเองนะครับจะได้รู้ว่าอะไรทำให้เจ๊แกโมโหขนาดนั้นเพราะว่าชายเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารฟาทุยแต่โดนจับแบบงงๆซะงั้นแล้วก็โดนโยกย้ายไปที่ป้อมปราการมิโลพีทเรียบร้อยแล้วก็เลยมีความตึงเครียดเป็นหมู่คณะอยู่เล็กน้อยครับนูวิเลตก็ด้วยความที่ไม่สามารถจะก้าวก่ายในเรื่องของอำนาจข้ามโซนได้นะครับเพราะพี่แกเป็นผู้พิพากษาพี่แกไม่ได้เป็นคนคุมคุกแกก็เลยตัดสินใจว่าแกจะเป็นคนดีช่วยให้เราสามารถไปช่วยผัวเก่าของผมได้ก็คือทำให้เรามีโทษเล็กๆน้อยๆ something ที่จะต้องไปที่คุกครับนี่คือวิธีการช่วยเหลือพูดง่ายๆคือใส่ร้ายป้ายสีให้เราเป็นคนคุกครับพอเราไปเป็นคนคุกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปเจอกับพี่ลิสลี่แล้วก็จะได้เจอกับหัวหน้าพยาบาลก็คือน้องซิกวินด้วยนะครับทีนี้แล้วป้อมปราการมิโลพีทเนี่ยมันคืออะไรมันคือที่ไหนที่นี่ก็คือคุกที่หนึ่งละกันครับซึ่งจะมีวิธีการลงโทษนักโทษในฟอนเทนหรือคนที่ถูกเนรเทศมาที่นี่เนี่ยโดยการให้คนเหล่านั้นมาใช้แรงงานเพื่อแลกกับสิ่งของยังชีพนั่นเองครับถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นคุกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนสถานที่รวบรวมผู้ถูกเนรเทศมากกว่าครับไม่อยากให้มองว่าเป็นคุกหมายถึงเกมเขาไม่อยากให้มองว่าเป็นคุกกันนะซึ่งที่ป้อมปราการมิโลพิษเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นใต้น้ำแถมยังมีโรงงานผลิตกลไกต่างๆอยู่ที่นั่นด้วยนะครับก็ที่เราเห็นเป็นหุ่นถูกแขวนและก็ วนๆเวียนๆกันอยู่นั่นน่ะซึ่งที่นั่นก็มักจะเป็นสถานที่หลักที่ผู้ถูกเนรเทศมักจะมาทำงานกันด้วยครับในส่วนของเนื้อเรื่องส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องของตัวละครก็จะมีเนื้อเรื่องของพี่ Neuvillette ก่อนละกันนะครับก็คือพี่ Neuvillette เนี่ยเราจะได้สวมบทเป็นพ่อหรือเป็นสามีแห่งชาติก็แล้วแต่ว่าคุณมองพี่เขาเป็นบริบทไหนนะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องของพี่แกเนี่ยเราจะได้เห็นแกปกป้องเผ่าเมลูซีนครับคือเผ่าเมลูซีนเนี่ยมีสายตาที่พิเศษมากๆสามารถมองสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถจะเห็นได้นะแต่ว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้แล้วก็เผ่าเนี้ยตัวไม่ได้ใหญ่ครับตัวเล็กๆแล้วก็จับคนเข้าคุกมาเยอะก็เลยมีคนที่จ้องจะทำร้ายเมลูซีนอยู่เยอะนั่นเองเราก็จะได้เห็นว่าพี่ Neuvillette จะปกป้องเผ่านี้ยังไงครับก็นั่นแหละครับไม่พ่อก็ผัวแห่งชาติเลือกเอาเลยส่วน quest ของพี่ลิสลี่เนี่ยก็คือเราจะไปได้เห็นเรื่องของการทำงานต่างๆของพี่ลิสลี่ในป้อมปราการมิโลพีทว่ามันเป็นยังไงได้ทำการสนิทสนมชิดเชื้อกับพี่แกแล้วก็คุณก็ไปลองตัดสินใจดูแล้วกันหลังจากที่คุณได้คุกคีกับพี่แกแล้วคุณตัดสินใจว่าพี่แกเป็นผัวแห่งชาติไหมโดยไปอยู่กับพี่แกก็น่าจะมีเรื่องต้องห้ามเพียงแค่เรื่องเดียวคืออย่าฝืนกฎอย่าฝืนกฎอย่าฝืนกฎเพราะว่าใน PV ที่ดูพี่แกสแปมคำนี้จนแทบจะเป็นชื่อตัวเองอยู่แล้วต่อไปเราจะคุยกันถึงกิจกรรมครบรอบ3ปีจริงๆจะมีเมนูอาหารเมนูของหวานเมนูเครื่องดื่มอันนี้เรา skip ไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวหิวอย่างแรกที่พวกคุณน่าจะฟินกันที่สุดก็คือการ reset แพ็คคูณ2ทั้งหมดนะครับฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่เติมเงินแล้วแพ็คคุณยังคูณ2ก็อยู่เรื่องไงคุณคิดว่าคุณจะเติมเงินอยู่แล้วเนี่ยไปเหมาแพ็ครอเลยจะรีแหละแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการ login แล้วก็เอา โรกาชารุ้งไป10 เม็ดด้วยครับโปรดอย่าแซวเรื่องนี้ผมเห็นมาเยอะแล้วแล้วจะมีการแจกของในจดหมายของเราด้วยนะครับก็จะมี Primogem 1,600 มี Fragile Resin 4 ชิ้นแล้วก็จะมีปลาหมึกกระจิตเรสตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงของเราที่เอาไว้ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะครับแล้วจะมีจะใช้คำว่าเครื่องกำเนิดฟองสบู่วุ้นอากาศพลศาสตร์แบบพกพาก็ได้หรือว่าจะเรียกว่าปืนยิงสบู่ก็แล้วแต่พวกคุณชอบเรียกกันเลยครับหมดแล้วครับกิจกรรมครบรอบ3ปีสำหรับอีเวนท์ที่เราจะได้เล่นนะครับก็จะมีอีเวนต์ main 1อันก็คือลำนำแห่งทารานะครับก็เป็นอีเวนท์ที่ต้องเล่นเพราะว่าแจกสื่อเวท1เล่มซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นของพี่นูหรือเปล่าคือพี่นูมาก่อนอีเวนต์หลักก็มาแล้วก็มีมงกุฎให้1อันนะครับฉะนั้นอันนี้ยังไงก็ต้องเล่นนะครับก็ขัด5ได้เหมือนเดิมครับจะมีเป็นที่คั่นหนังสือเอาไว้ขัดก็เขาเขียนว่าเป็นที่คั่นหนังสือนะครับส่วนอีเวนท์ที่2ก็จะเป็นการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของโตโตโก้พูดง่ายๆคือต่อไปนี้เราจะไม่เรียกว่ากองอัศวินฟาวเนียสกันอีกแล้วนะครับให้เรียกว่ากองทัพอัศวินดูแลเด็กผมก็ไม่รู้ว่าแม่น้องคลีหรือว่าวงตระกูลน้องคลีเขาเคยทำอะไรให้เมืองไว้มากนักขนาดไหนกองอัศวินฟาวเนียสถึงต้องคอยดูแลน้องคีขนาดนี้เพราะว่าเขากลัวน้องคีจะเบื่อนะครับลิซ่าก็เลยทำเกมให้น้องเล่นครับเอาเป็นว่าลูกสาวแห่งเกนชินอิมแพคอีเวนท์ที่3จะเป็นเก็บเกี่ยวประกายแสงครับอันนี้คุณก็ไปเล่นเอาแล้วกันครับ gameplay ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นในจอเลยนะครับใครว่าสนุกก็สนุกใครว่าไม่สนุกก็ ก็ต้องสนุกนะครับกิจกรรมต่อไปก็คือจุดเปลี่ยนแห่งชีวิตนะครับจุดเปลี่ยนแห่งชีวิตเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตอนท้ายแล้วแหละที่จะมาให้คุณเล่นนะครับมันก็จะเป็นเหมือนมินิเกมให้คุณเล่นเนาะคุณก็เล่นไปเลยก็ได้ของรางวัลเพียงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลของอีเวนท์ที่พูดมาเนี่ยจะมีแค่อีเวนต์ main อันเดียวคืออันแรกสุดนะที่จะมีแจกมงกุฎให้ที่เหลือไม่มีแจกมงกุฎแล้วนะครับและสุดท้ายก็คือ Overflowing Mastery ครับรอบนี้จะเป็นคูณ 2 หนังสือ talent ครับผมก็ใครขาด talent ตัวไหนก็ดองไว้แล้วเรามาฟาร์มตอนท้าย patch ถ้าดองไว้ครับและต่อไปก็จะเป็น monster ที่เราจะได้เจอนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงบอสใหม่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับบอสใหม่ก็จะเป็นตัว Experimental Field Generator ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสถานที่ศูนย์วิจัยที่ระเบิดบึ้มไปแล้วนะครับมีความน่ากังวลว่าจะโผล่มาใน abyss mechanic ในการโจมตีก็เห็นมีโจมตีลงพื้นซึ่งเราสามารถกดกระโดดหลบได้ก็คิดว่าน่าจะสนุกถ้าเราจะได้เจอใน abyss เพราะรอบที่แล้วก็เอาคู่นักระบำมา2คนมาตีกันใน abyss ทีหนึ่งแล้วใครเอาเบเน็ตไปโดนตบแทบตายรอบนี้ก็เจอพี่ Experimental Field Generator แทนกันแล้วกันครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Millennial Percy Horse ครับและหลายคนอาจจะมองเป็นยูนิคอร์นซึ่งผมก็มองเป็นยูนิคอร์นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วน้องเป็น seahorse หรือก็คือเป็นม้าน้ำนะครับที่มีไข่มุกโคโคมิอยู่ที่หน้าอกมันไม่ใช่ไข่มุกโคโคมินะมันแค่ดูเหมือนนะก็เรียกว่าถ้าสปอนเซอร์ออฟตัสไม่เข้าก็น่าจะตาบอดกันหลายคนเลยเพราะว่ามันช่างฟ้าและม่วงซะเหลือเกินก็สู้ๆแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับบอสตัวนี้ดูแล้วก็น่าจะจัดจ้านที่สุดในย่านนี้เหมือนกันใครชอบบอสตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับส่วนตัวผมชอบน้อง seahorse มากกว่าคือผมเบื่อไอตัวที่มันเหมือน golem มากแล้วตอนเนี้ยแม่งมีเต็มไปหมดส่วนศัตรูใหม่ที่เราจะเจอนะครับก็จะมีฟาทุยอยู่2คนนะครับก็จะเป็นจริงๆมันคือตัวเดียวกันนั่นแหละแค่คนละท่าแต่ว่าเท่มากแล้วก็ท่าโจมตีดูเฟี้ยวฟาวมะพร้าวเงาะนะครับก็คือเป็น Operative ครับก็จะมีเป็นน้ำแข็งกับลมมาเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมีท่าอื่นๆเพิ่มเติมมาแต่ว่าตอนแรกที่มาเนี่ยมันดูเท่เก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยนะก็พอรู้ว่าเป็น monster ที่จะมาให้ตีเนี่ยก็ไปลองตีกันแล้วกันแต่มันก็คงไม่มีอะไรที่มันโหดไปกว่าไอตัวน้ำที่มันยืนในวงเวทสีม่วงแล้วไหมไอ้นั่นแม่งเลือดเยอะชิบหายเคียงกับหุ่นกระบอกไว้ซ้อมมือสุดท้ายและท้ายสุดก็คือระบบใหม่ครับระบบใหม่ก็จะมี quest รายวันรูปแบบใหม่นะครับจะเป็นการสะสมแต้มกิจกรรมแทนการทำ quest นะครับก็น่าจะสะดวกขึ้นแหละไม่งั้นเขาคงไม่ปรับหรอกครับนอกจากนี้คือ quest ในการแจ้งเตือนให้เลื่อนโลกเนี่ยจะมีการปรับให้ง่ายขึ้นด้วยเพื่อที่คนที่มาเล่นใหม่จะได้ไม่ปวดหัวมากมายนักครับก็พูดง่ายคือเอื้อให้คนที่เล่นอยู่และคนที่มาเล่นใหม่สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในการเล่นเกม Genshin Impact ก็มีระบบใหม่เข้ามา2ระบบนั่นแหละครับโปรดอย่าแซวว่าเป็นระบบรางดาวก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับหอกหักทะลวง patch ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะมีอะไรยังไงบ้าง part เนื้อเรื่องก็พูดให้เท่าที่ทีมงานพอจะช่วยรวบรวมมาให้ได้นะครับส่วนเรื่อง mechanic gameplay ตัวละครนะตอนนี้มันมีแค่นี้จริงๆถ้าตอนที่คุณมาดูคลิปมันมีข้อมูลอาวุธอะไรออกแล้วเนี่ยก็ผมอาจจะมาทำคลิปแยกให้นะครับพอดีว่าผมอัดตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วผมก็รีบหนีไปนอนเลยเพราะว่าผมมีงานต่อในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ก็เลยลงเช้าต้องขอประทานอภัยทุกคนที่รอคอยกันอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ลองภาค preview ดูแบบกรุบๆคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกันดีครับ ผมเอาฮานะครับไม่ใช่สายจริงจังก็อย่าลืมนะครับใครยังไม่ sub ก็ sub กันด้วยกดไลค์กันเยอะๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ